ห้องน้ำที่ปิดไว้เรื่องนี้จากคุณหานใจสิงครับคุณหานเล่าว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมเอง งอครับเมื่อตอนเรียนอยู่ปวชปีสามช่วงนั้นผมทำงานพิเศษเยอะมากทั้งเวลาหลังเลิกเรียนไปจนถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์ซึ่งผมไปทำงานพิเศษที่โรงเรียนแห่งหนึ่งผมมีหน้าที่เป็นนักศึกษาคอยช่วยอาจารย์สอนนักศึกษากศนคอยยกเครื่องเสียงลำโพงโปรเจคเตอร์ไปตามห้องต่างๆต่อ สระอมอม้าที่อาจารย์จะสั่งวันนั้นมีนักศึกษามาทำงานพิเศษแค่สามคนปกติจะมีครั้งละ หกถึงเจ็ด คน ผมก็ไม่ได้อะไรอาจารย์มาสั่งตอน สิบโมงว่าให้ยกโปรเจคเตอร์ขึ้นไปชั้นห้าผมกับเพื่อนอีกคนเลยยกขึ้นไปตอนนั้นยังไม่มีนักเรียนมาเลยสักคนเปิดประตูห้องเข้าไปวางโปรเจคเตอร์ไว้แล้วเดินไปเปิดหน้าต่างทีละบานสายตาม องไปเป็นปล่องเมรุของวัดที่อยู่ใกล้ๆเห็นเหมือนมีใบหน้าของผู้หญิงครึ่งเสี้ยวโผล่มาจากปล่องนั้น ผมคิดว่าคงตาฝาดเลยขยี้ตาแล้วมองดูใหม่ หายไปแล้วครับผมหันมาเห็นเพื่อนกำลังเอาซาวาเบสเสียบหูนั่งฟังเพลงอยู่แต่ท้องเจ้ากรรมผมดันมาปวดถ่ายหนักเลยบอกมันว่าเดี๋ยวว่ากูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะจะรอหอรอ อือลงไปก่อนก็ได้ความรู้สึกตอนนั้นถึงจะเป็นตอนกลางวันแต่ทั้งชั้นไม่มีคนนี่มันก็วังเววงใช้ได้เหมือนกัน ผมเดินไปเปิดประตูห้องน้ำมีอยู่สามห้องประตูแต่ละห้องยกสูงจากพื้นประมาณคืบหนึ่งห้องแรกเขาเอากุญแจสายอยู่คล้องไว้คือมันน่าจะเสียหรือส้วมเต็มเลยล็อกไม่ให้ใช้ก็เดินไปเข้าห้องที่สองถอดกา งอเกงนั่งลงบอกตรงๆว่าหวั่นๆเหมือนกันก็เลยร้องเพลงแค่แอบมีเธออยู่ในใจก็พอไม่ขอให้เธอมารักและเห็นใจฉันให้มันดังไม่เงียบเกินไปแต่ผมก็ต้องหยุดร้องเมื่อได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาในห้องน้ำต่อเต่าไม้ตรีออนกอไก่ไม้ยมกไม้ยมกเป็นเสียงรองเท้าส้นสูงผู้หญิงผมคิดในใจอ้าวกูเข้าห้องน้ำผิดระวะ เมื่อกี้ดูก็ไม่เห็นมีป้ายบอกห้องน้ำหญิงหรือชายนี่หว่าคิดบุกว่า คงจะเป็นห้องน้ำรวมก็ได้แต่ก็ต้องสะดุ้งเมื่อมีเสียงปิดประตูห้องน้ำใช่ครับห้องที่หนึ่งที่เขาคล้องสายอยู่ไว้เสียงส้นสูงเหมือนจะเดินไปมาในห้องน้ำนั้นแล้วอ่างน้ำก็ดันจอดทะลุติดกันหมดสามห้องขันตักน้ำเจ้ากำดันลอยไปทางห้องแรก ซวยแล้วกูหายปวดท้องทันทีผมกำลังใส่กางเกงได้ยินเสียงเคาะอะไรดังแป๊กหันไปดูเป็นมือของผู้หญิงทาเล็บสีแดงยื่นเอาขันมาในอ่างห้องผมแล้วเขาเหมือนจะบอกว่านี่ไงขัน นาทีนั้นคือรีบเปิดประตูออกไปแต่ก็ต้องตกใจยิ่งกว่าเพราะมีเลือดแดงฉานไหลออกมาจากห้องน้ำห้องแรกที่ปิดไว้ แล้วไฟก็ดับพรึบผมค่อยๆเดินถอยหลังไปจนถึงประตูบิดลูกบิดแล้วผลักแต่ไม่ออก คล้ายกับมันถูกล็อกข้างนอกไว้แต่ไอ้ที่เปิดออกคือประตูห้องน้ำห้องแรกนั้นเปิดมามีขาผู้หญิงใส่ส้นสูงสีดำกระโปรงสีกากีน่าจะเป็นชุดครูหลักครับมองไม่เห็นหน้าเธอเดินออกมาก้าวหนึ่งพร้อมกับมีเสียงแหบๆพูดว่าช่วยยอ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 ด้วยยอยักษ์ยอยักษ์ช่วยยอยอยอด้วยยอยอยอ นาทีนั้นคือบีบหัวใจผมเหลือเกินเป็นคุณครูจริง มายมกเธอเดินออกมาแล้วฟุบลงตรงอ่างล้างหน้าแต่มองในกระจกไม่มีตัวเธอสะท้อนในนั้นแล้วเธอก็เงยหน้ามาตาแดงก่ำข้อมือมีรอยกรีดทั้งสองข้างเลือดก็ไหลออกเหมือนก๊อกน้ำผมคือไม่ไหวแล้วเอาเท้าถีบประตูด้วยความกลัวสุดขีดปังแรกไม่เปิดได้ยินเสียงช่วยยอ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 ด้วยยอยักษ์ยอยักษ์มาอีก ทีนี้ปังที่สองประตูเปิดคือ ติ้งเลยเชื่อไหมครับวิ่งจากชั้นห้าลงมาชั้นสองไม่ถึงนาทีเหงื่อแตกเต็มเสื้อเต็มมือไปหมดแล้ว ต้องมาสะดุ้งอีกเมื่อเพื่อนมาตบไหล่ถามว่ามึงไปไหนมาวะผมตอบว่าก็ไปเข้าห้องน้ำอยู่ชั้นห้าไงบอกมึงไปแล้วนี่ มันหันไปมองหน้าลุงคนหนึ่งที่ยืนอยู่กับมันแล้วบอกกูน่าลงมาตั้งแต่มึงไปเปิดหน้าต่างแล้วแฟนกูส่งข้อความมาในเพจเจอร์บอกว่ามาหาอยู่ข้างล่างไม่เชื่อถามลุงพาโรงแกก็ได้ลุงพอยักหน้าแล้วถามผมว่าไปเข้าห้องน้ำมาแล้วผีหลอกใช่ไหมหนุ่ม ผมกำลังจะอ้าปากพูดแกเลยบอกว่า ครูผู้หญิงใช่หรือเปล่า รู้ไหมทำไมถึงยังไม่มีนักเรียนกศนขึ้นไปสักคนเพราะเขารอขึ้นไปพร้อมกันหมดไงแล้วห้องน้ำที่เองไปเข้าน่ามีครูผู้หญิงคนหนึ่งทะเลาะกับทางบ้านแล้วแฟนหนุ่มก็มาบอกเลิกอีกเธอจึงตัดสินใจเอามีดคัตเตอร์กรีดข้อมือทั้งสองข้างกว่าจะมีคนไปพบศพก็วันรุ่งขึ้นแล้วเพราะเธอไปทำตอนเลิกเรียนแล้วใหม่ๆนี่ ไม้เอกเฮี้ยนมากเลยครูคนอื่นไปล้างหน้ามีเสียงร้องไห้ในห้องและก็มีเสียงราดน้ำหันไปดูประตูก็ไม่ได้ปิดพอหันกลับมาเห็นยืนอยู่ในกระจกเลือดนี่เต็มตัวไปหมดจนต้องปิดห้องน้ำห้องนั้นแต่ครูก็ยังไม่ไปไหนเลยครูใหญ่เลยให้ปิดห้องนะห้องนี้ไปเลยนี่ยังสงสัยอยู่เลยว่าเองเดินเข้าไปได้ยังไงและที่สำคัญ แกช้า สระอีไม่โทรไปที่วัดที่อยู่ใกล้โรงเรียนศพครูก็เผาที่วัดนี้เมมูนี้ล่ะ ผมขนลุกไปหมดทั้งตัววันนี้กูโดนไปกี่ช็อตวะ ผมคุยกับใครที่เป็นเหมือนผมก่อนไปเข้าห้องน้ำผีครูสาวในห้องน้ำอีกแล้วอย่าบอกนะว่าผู้หญิงที่เห็นโผล่มาครึ่งหน้าในปล่องเมนนั้นก็คือครูคนนี้นี่เอง ผมไม่ทำแล้วงานกลับบ้านเลยครับ จากนั้นมาถ้าไปที่ไหนที่เจอห้องน้ำที่ปิดไว้หรือคล้องกุญแจไว้ผมจะไม่เข้าอีกเลยเรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ Story by คุณหานใจสิงห์ อาจเป็นรูปภาพของข้อความปุ่มรูปภาพ สิบเอ็ด ห้องน้ำที่ปิดไว้เรื่องนี้จากคุณหานใจสิงห์ครับคุณหานเล่าว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมเองครับเมื่อตอนเรียนอยู่ปวชปีสามช่วงนั้นผมทำงานพิเศษเยอะมากทั้งเวลาหลังเลิกเรียนไปจนถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์ซึ่งผมไปทำงานพิเศษที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ผัก มอมีหน้าที่เป็นนักศึกษาคอยช่วยอาจารย์สอนนักศึกษากศนคอยยกเครื่องเสียงลำโพงโปรเจคเตอร์ไปตามห้องต่างตามที่อาจารย์จะสั่งวันนั้นมีนักศึกษามาทำงานพิเศษแค่สามคนปกติจะมีครั้งละ หกถึงเจ็ด คน ผมก็ไม่ได้อะไรอาจารย์มาสั่งตอน สิบโมงว่าให้ยกโปรเจคเตอร์ขึ้นไปชั้นห้าผมกับเพื่อนอีกคนเลยยกขึ้นไป ตอนนอ ตั้นยังไม่มีนักเรียนมาเลยสักคนเปิดประตูห้องเข้าไปวางโปรเจคเตอร์ไว้แล้วเดินไปเปิดหน้าต่างทีและบานสายตามองไปเป็นปล่องเมรุของวัดที่อยู่ใกล้ๆเห็น